ปูนปั้น รถดั๊มพ์หัวใจนักสร้าง เช้าวันใหม่ที่แสนสดใส เจ้าปูนปั้น รถบรรทุกดั๊มสีเหลืองตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้มกว้าง เขาพร้อมแล้วที่จะไปทำงาน ฮึบ วันนี้เราจะไปช่วยสร้างโรงเรียนหลังใหม่ให้เด็กๆกัน ปูนปั้นส่งเสียงคำรามเบาๆ แล้ววิ่งฉิวไปตามถนน พอมาถึงที่ทำงาน ปูนปั้นก็เห็นเพื่อนรักของเขา เจ้าแขนใหญ่ รถขุดสีฟ้ากำลังรออยู่ พร้อมลุยไหมเพื่อน ปูนปั้นทัก แน่นอน ปูนปั้น ฉันขุดดินกองนี้ไว้รอให้เธอขนแล้วนะ แขนใหญ่ตอบพลางยกแขนมุ่งกี่ใหญ่ๆของเขาขึ้นชี้ไปที่กองดิน ปูนปั้นถอยหลังช้าๆเข้าไปใกล้กองดิน เจ้าแขนใหญ่เริ่มตัก ครืด ดินใส่กระบะหลังของปูนปั้นอย่างระมัดระวัง ตักแล้วตักเล่าจนเต็มกระบะ โอ้โห หนักจังเลย ปูนปั้นรู้สึกถึงน้ำหนักของดินที่พร้อมให้เขานำไปส่ง ปูนปั้นค่อยๆขับเคลื่อนที่ไปยังจุดที่ต้องเทดิน เขารู้ว่าต้องระมัดระวังไม่ให้ดินหกเลอะเทอะระหว่างทาง พอถึงจุดหมาย ปูนปั้นก็ส่งเสียง ปูน ปูน แล้วเริ่มยกกระบะหลังของเขาขึ้นช้าๆ ดินทั้งหมดก็ไหลลงไปกองกับพื้นอย่างสวยงาม เก่งมาก ปูนปั้น ทำงานได้ดีที่สุดเลย เจ้าแขนใหญ่ขับมาดูพร้อมปรบมือใหญ่ๆ ด้วยบุ้งกี่ของเขา ทั้งปูนปั้นและแขนใหญ่ รู้ว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็สำคัญ และการทำงานร่วมกันก็ทำให้การสร้างโรงเรียนหลังใหม่สำเร็จได้